ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชาก็มีภารกิจในการสานความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ โดยไทยและกัมพูชาก็ได้ฉลองครบรอบความสัมพันธ์ครบรอบ เจ็ดสิบ ปีไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วค่ะ คุณทิวลิปนาคสมภพเบลาได้คุยกับเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชาถึงภารกิจที่เกิดขึ้นค่ะ
I began my foreign service career as a Cambodian desk officer. That was more than thirty years ago. And at that time, I did not have any chance to travel to Cambodia. And life has come into full circle when I was appointed ambassador to Cambodia.
งานแรกในฐานะนักการทูตเมื่อกว่า สามสิบ ปีที่แล้ว คืองานประจำโต๊ะกัมพูชาในกรุงเทพ เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่คนกัมพูชามากมายหนีความรุนแรงในประเทศตัวเองมาอยู่ที่ประเทศไทย เพื่อนที่ท่านได้รู้จักเมื่อช่วงเวลานั้น ส่วนใหญ่ย้ายกลับมาที่กัมพูชา และมีตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่ในระดับสูงในหลายภาคส่วน ท่านทูตปัญญารักษ์รับตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทยที่กรุงพนมเปญเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปีนี้คือปีสุดท้ายในตำแหน่งที่นี่
I would miss them very much because, uh, they are all my friends close to my heart.
ท่านทูตกล่าวว่านโยบายต่างประเทศของไทยให้ความสำคัญกับประเทศเพื่อนบ้านเสมอ และกัมพูชาคือประเทศเพื่อนบ้านที่ไทยมีชายแดนร่วมกันยาวถึง แปดร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร แต่โควิด สิบเก้า ทำให้ไทยและกัมพูชาเว้นว่างจากการเยี่ยมเยือนกันเป็นเวลากว่า สอง ปี ดังนั้นเมื่อสองประเทศเปิดชายแดน กัมพูชากลายเป็นประเทศแรกที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยเดินทางมาเยือน อย่างเดือนมีนาคมที่ผ่านมา กัมพูชาได้ต้อนรับรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการทหารเรือ และผู้บัญชาการทหารสูงสุด ไทยและกัมพูชาเพิ่งฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และถึงแม้จะเป็นช่วงโรคระบาด ทางสถานทูตก็ได้จัดกิจกรรมมากมายเท่าที่จะทำได้ และโครงการต่างๆ ยังคงดำเนินมาจนถึงตอนนี้
We have donated, uh, several facilities along the border to help, uh, Cambodia cope with COVID nineteen because, uh, there are many cross-border, uh, travel between the two countries. Uh, we also train, uh, skilled laborers so that, uh, when they go to work in Thailand, they have, uh, enough skills to cope with the, uh, the factories and the new technology in working in factories in Thailand.
นอกจากนี้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้สร้างวิทยาลัยเทคนิคขึ้นสองแห่ง คือที่กำปงสปือ และที่กำปงเชอเตียว เนื่องจากอายุเฉลี่ยของประชากรกัมพูชาคือ ยี่สิบห้า ปี ดังนั้นท่านทูตเชื่อว่าคนกลุ่มนี้จะเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยสร้างสมรรถภาพให้กัมพูชา และประเทศอื่นๆในภูมิภาค และเมื่อถามว่าเสน่ห์ของกัมพูชาคืออะไร ท่านทูตตอบว่าที่เด่นชัดที่สุดก็คือผู้คน
We are neighboring countries. We share many similarities. We have many interactions. So, um, the hearts and minds of the Khmer people are with the Thai people. As Cambodia is a kingdom of wonder, there are many charms, but the charms is the people, the Khmer people. They are very friendly, they are generous, and they are very accessible.
ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา กัมพูชายกเลิกมาตรการกักตัวนักเดินทางต่างชาติ และไม่ต้องตรวจหาเชื้อโควิดก่อนเดินทางหรือเมื่อมาถึงหากได้รับวัคซีนครบโดสมาแล้ว ท่านทูตปัญญรักษ์มองว่านี่เป็นจังหวะดีที่คนไทยจะเดินทางมาเที่ยวกัมพูชา และมาสัมผัสด้วยตัวเองว่ามีโอกาสอะไรรออยู่บ้าง คนกัมพูชานั้นนิยมสินค้าจากไทย และมีความเชื่อมั่นในคุณภาพสินค้าจากไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
As Samdech Prime Minister Hun Sen said, uh, recently, uh, Thailand and Cambodia is enjoying, uh, excellent relations. So it's a very good opportunity for Thais to take advantage to visit Cambodia and see for their own eyes what opportunities lie here, whether, uh, economic or starting any, um, new business here, because, um, the average age of Cambodians are twenty-five. They would be a very excellent buyers in the future.
ทิวลิปนาคสมภพเปล่า Thai PBS รายงาน